ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับในคลิปนี้นะครับผมได้นำเอาสาระความรู้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพมาพูดคุยกันนะครับในคลิปนี้เป็น 11 สัญญาณเตือนเสี่ยงอัลไซเมอร์เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใน 11 สัญญาณเตือนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับคุณผู้ชมมีอาการเหล่านี้หรือเปล่านะครับครับสำหรับ สัญญาณเตือนอัลไซเมอร์เนี่ยนะครับอัลไซเมอร์เป็นโรคความจำเสื่อมชนิดหนึ่งเกิดจากความผิดปกติของโครงสร้างและการทำงานของเนื้อสมองมักพบในผู้สูงอายุทำให้เกิดอาการหลงลืมนะครับได้แก่ไม่เข้าใจภาพที่มองเห็นสูญเสียความทรงจำสับสนวันเวลาสถานที่ ทำสิ่งที่คุ้นเคยไม่ได้แก้ไขปัญหาไม่ได้ตัดสินใจเรื่องต่างๆได้ไม่ดีมีปัญหาในการวางแผนไม่สนใจสิ่งแวดล้อมไม่สนใจสิ่งที่เคยชอบวางของไม่เป็นที่พูดหรือเขียนลำบากอารมณ์และนิสัยเปลี่ยนแปลงไปนะครับนี่คือใน 11 สัญญาณเตือนนะครับลองวิเคราะห์ดูนะครับว่าเรามีอาการเหล่านี้หรือเปล่านะครับถ้ามีอาการเหล่านี้เนี่ยก็ควรที่จะปรึกษาแพทย์นะครับครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ